อ่านักเรียน นะครับ วันนี้เราก็มาไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แนะนำก่อนนะครูชื่อนะครับ นี่ชื่อครูนะครับ อ่าแนะนำตัวก่อนนะ บางคนรู้จักไม่รู้จักนะ Facebook ครูก็ใช้ชื่อนี้นะครับ อ่า ไลน์ ไอ ดี นะครับ เบียร์ เก้าห้าหนึ่งเก้า อืม นะครับ นะ Facebook ก็ใช้ชื่อนี้นะนักเรียน นะ ครูให้ ไลน์ แจก ไลน์ ไอ ดี ก่อน ไลน์ ไอ ดี นะครับ เบียร์ นะครับ เก้าห้าหนึ่งเก้า เอาวันนี้ครูจะไลฟ์ถึงเก้าครึ่งนะนักเรียน อ่ะ ใครมาแล้วบ้าง โอ้ นะโมมาแล้วนะครับ โอ้ เบลล่า โอเค ผ่านผ่าน เห็นชัดไหม กิรนา โอเค ปลาย โอเค ภูเก็ต โอเค นะครับ นักเรียนกลับไปดูของเก่าด้วยนะลูก อ่ะ ชัดนะ นะ ภูเก็ตกลับไปดูของเก่าด้วยนะ อ่า เจเจ มาแล้ว อ่า ทุกคนกลับไปดูของเก่าด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูในไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับ นักเรียนกลับไปดูของเก่าด้วยนะ อ่ะ <coughs> เดี๋ยวจะนะครับ อ่ะ นักเรียนสามารถกดแชร์ได้เลยนะครับนะ ข่าวดีก็คือถ้าเกิดมีคนดูครบหนึ่งร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะไลฟ์ให้อีกครั้งนะครับ ตอนนี้มีคนดูสี่คนแล้ว ดีมากนะครับ คนที่ดูของเก่าแล้ว อ่ะ ขอรอเพื่อนประมาณห้านาทีนะลูก ดีมากกิรนานะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเปอร์เซ็นต์ดีไหมนักเรียนนะ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูเรื่องเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะนะ นะครับ อ่าดีมากกีฬานานะเอาเรื่องเปอร์เซ็นต์นะลูกเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้มีคนดูหกคนแล้ว นะให้คนดูประมาณสิบห้าคนก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มชั้นเรียนนะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะลูกกดไลค์กดแชร์ นะครับกดไลค์กดแชร์ อ่าตอนนี้มีห้าคนอยู่นะ วันนี้ครูจะไลฟ์ได้ถึงประมาณเก้าครึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีบางคนเนี่ยเดี๋ยวเขาติดธุระอยู่นะ อืมนะ กดไลฟ์กดแชร์ได้เลยนะลูก อ่า อ่า ดีมากดีมาก นะครับเอ้าคนดูเหลือสามคนแล้ว อ่ามากันเมื่อไหร่เอาห้าคนละห้าคนละ นะให้ได้ถึงสิบห้าคนนะจะเปิดชั้นเรียนนะลูกสิบห้าคน นะ โอ้แปดแล้วโอ้โหขึ้นมาเร็วมากนะครับแปดคนแล้วแปดคนแล้ว อือหือแปดคนแล้วแปดคนแล้ว แปดคนแล้วนะครับ แปดคนแปดคน อ่ะเร็วถึงสิบห้าคนแล้วยัง อ่ะเฮ้ยครูรอสิบห้าคนนะครับอ่านักเรียนกดไลค์กดแชร์ก่อนนะสิบห้าคนเราจะเปิดชั้นเรียนนะลูกนะ เดี๋ยวอ้อยบอกว่าให้เราไปจัดการแล้ว แม่มันรู้แล้ว แม่บอกเรียนแล้ว เท่าไหร่แล้วคนดู อ่าหกคนนะครับหกคนอ่าเจ็ดแล้วเจ็ดเจ็ดคน อ้าวเจ็ดคน อ่าเจ็ดคนนะครับ เอาแปดแล้วเอาแปดโอ้โหมาถึงแปดคนแล้วตอนนี้ นะ อ่ะสิบคนก็ได้สิบคน สิบคนเดี๋ยวจะเปิดชั้นเรียนแล้วสิบคนก็ได้อ่ะสิบคน สิบคนเก้าแล้วเก้าแล้วขาดอีกหนึ่งคนสิบคนจะเปิดชั้นเรียนแล้วสิบคน สิบคน สิบคนถึงไหม นะ นะครับ อ่าใครมาแล้วรายงานตัวนิดนึงเอามาแล้วรายงานตัวนิดนึงเอาแปดเหลือแปดแล้ว เอาเหลือแปดแล้วเอา ตกแล้วตกแล้ว อ่าเร็วอีกสองคนนะครับนักเรียนกดไลค์กดแชร์นะอีกสองคน อ่าออดี้มาแล้วลูกออดี้ ดีมากนะครับออดี้ ปุณพัฒน์โอเคดีมาก ปุ่นโอเคปุ่นดีมากลูก เหลือเจ็ดแล้ว อืมแปด อ่านโม เก้าแล้วเก้าแล้ว อ่ะสิบคนเริ่ม สิบคนแล้วนะ โอเค อ่านักเรียนมาดูนะครับนะ ครั้งที่แล้วนะ อืม ครูจะดูซิว่า อ่ะโอเคนะครับนักเรียน อ่ะนักเรียนมาแล้วนะประมาณสิบคนนะ โอเค นะครับ นะ อ่ะนักเรียน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะเจอบ่อยนะครับก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม นะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือ ต้นทุน นะครับก็คือต้นทุน โอเคนะอ่ะเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับนะ หัวใจของเปอร์เซ็นต์ก็คือต้นทุน อ่ะเดี๋ยวเรียกมาดูนะครับ สมมติว่าครูบอกว่าครูมี อะไรเดีย นะครับ แต่ว่าขาย iPhone ละ iPhone ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เอาอะไรเดียว อืม อ่ะครูขายหม้ออ่ะขายหม้อ หม้อนะครับ ติดราคา ไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะหม้อเนี่ยติดราคาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะครับ ปรากฏว่า นะครับปรากฏว่า นะครับ กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ต้องการ กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้อง ขายหม้อ ราคาเท่าไหร่ อ่ะนักเรียนอ่ะอันนี้ก็คือโจทย์เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์สองชั้นหนึ่งนักเรียนต้องย้อนกลับไปหาต้นทุนก่อนพอนักเรียนได้ต้นทุนเสร็จแล้วปั๊บนักเรียนก็จะหาได้ว่าเฮ้ยกำไรเท่าไหร่อ่ะ ลองให้เวลาคิดดูสองนาที อ่ะนักเรียนลองคิดดูสองนาที นะครับสิบเอ็ดคนที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์ได้เลยนะลูกนะตอนนี้มีห้าไลค์นะครับ นะ โอ้สิบสี่แล้ว เอามันเบลอร์นะครับ ชัดไหม โอเคแล้วยังลูก อ่ะโอเคมาดู โอเคนะ อีกทีหนึ่งหม้อติดราคาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทปรากฏว่ากำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องขายหม้อราคาเท่าไหร่โอเคนะ ครูลบนะ โจทย์รู้แล้วนะ อ่ะนักเรียน นะครับแสดงว่า ครูมีหม้ออยู่ใบหนึ่ง นะครับ ติดราคาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ปรากฏว่ามันอะกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าครูต้องหาทุนก่อนถูกไหม หาทุนก่อน วิธีการหาทุนง่ายนิดเดียวนะครับคำว่ากำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม นะครับ หาทุนทุนเราก็กำหนดให้ว่าอ้าวทุนเนี่ยมีราคา A บาทนะครับทุนเนี่ยมีราคา A บาทแสดงว่าครูขายไป นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบส่วนร้อยของต้นทุนก็คือ A บาทเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย สเต็ปต่อมานักเรียนแก้สมการหาทุนได้ไม่ได้ครับ A เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ คูณอยู่ก็ย้ายลงมาหารนะครับ ตรงนี้ศูนย์ตัดชึกๆ ตรงนี้ได้ สิบ แสดงว่า A ก็คือ หนึ่งพัน โอเคไหม แสดงว่าต้นทุนเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทันไหม สเต็ปแรกนะครับ เราบอกว่าเฮ้ย ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่ติดไว้เนี่ยมันกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แสดงว่าเราขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าขายก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนร้อยของต้นทุน A บาท โอเคไหม เราตั้งเป็นสมการเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ร้อยก็ย้ายขึ้นไปคูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ย้ายลงมาหาร A ก็คือ พัน บาทนะครับ แสดงว่าเรารู้แล้วว่าของชิ้นนี้ต้นทุนพันหนึ่งนะครับ ของชิ้นนี้ต้นทุนพันหนึ่ง แสดงว่าถ้าเกิดเราต้องการกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องขายเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม แต่เวลาเราคิดเนี่ยเราต้องคิดเทียบกับต้นทุนนะครับ แสดงว่าเราขายเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนร้อยของต้นทุนก็คือ หนึ่งพัน นะครับ เราก็ได้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะ ไม่รู้สั่งอะไรนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ พอดีเลย แสดงว่าถ้าเกิดเราต้องการกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครับ โอเคนะ อ่า ทันไหมนักเรียน นักเรียนบอกด้วยนะครับว่าทันไม่ทัน เข้าใจไหม นะ ครูจะขยับไปต่อแล้ว ปุณพัฒน์บอกว่าเหมือนกันค่ะ คืออะไรลูก ก็คือได้คำตอบเหมือนครูใช่ไหมอืม โอเค ดีมากนะครับ นักเรียนถ้าเกิดนักเรียนใครจดไม่ทันนักเรียนไปดูย้อนหลังได้นะลูกนะ โอเค ดีมาก ศิลวิทย์เข้าใจนะ ทันค่ะ อิซาเบลล่า โอเค ดีมาก นะครับ โอเค ผ่าน ดีครับ ดี อ่ะ ต่อมานะครับ โอเคไหม นะ ต่อมา ไปข้อต่อไปเลยนะอ่านักเรียน อันนี้ก็คณิตศาสตร์แต่ว่าปนวิทย์คำนวณนิดนึงนะครับ มีชายยืนอยู่ตรงนี้ดังรูปนะยืนอยู่นะครับ เขาวิ่งรอบสนามหญ้า มีรัศมีเจ็ดเมตร นะครับ ถ้าเกิดเขาชายคนนี้เนี่ยวิ่งนะจากจุดนี้เนี่ย นะครับ ถ้าเขาวิ่งนะชายคนนี้เนี่ยวิ่งรอบสนามหญ้า ถ้าเขาวิ่งนะครับได้สองรอบครึ่ง ก็คือสองเศษหนึ่งส่วนสองรอบก็คือสองรอบครึ่ง นะครับ ข้อที่หนึ่งให้หาระยะทาง ข้อที่สองให้หาการกระจัด นะ ได้ไหม นะครับ สรุปโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับ ชายคนนี้ยืนดังภาพนะครับ วิ่งรอบสนามหญ้ารูปวงกลมนะครับ วิ่งไปสองรอบครึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งให้หาระยะทาง ข้อที่สองให้หาการกระจัดอ่ะ นะครับ นักเรียนต้องรู้ก่อนนะครับ วงกลมเนี่ยเราจะมีความยาวรอบรูปหรือเส้นรอบวงเนี่ยก็คือสองพาย อาร์ นะครับ แสดงว่าเราคิดหนึ่งรอบ นะครับ ก็คือความ ยาวรอบรูปหรือว่าเส้นรอบวงเนี่ย นะครับ ของวงกลมเนี่ยเราเรียกว่าเส้นรอบวงนะครับ เราใช้สูตรก็คือสอง พาย อาร์ ซึ่งค่าพายเนี่ยประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ นั่นเลยก็คูณพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ จริงมันเป็นค่าประมาณนะ รัศมีเจ็ดตัดชึกๆได้สี่สิบสี่ เมตร แสดงว่าถ้าเกิดเขาวิ่งหนึ่งรอบเนี่ยสี่สิบสี่เมตร โอเคไหม วิ่งหนึ่งรอบเนี่ยสี่สิบสี่เมตร ทันไหมครับ ถ้าเกิดเขาวิ่งสองรอบครึ่งนะแสดงว่าถ้าเกิดชายคนนี้วิ่งสองรอบครึ่ง วิ่ง สองรอบครึ่ง นะครับ รอบที่สอง และอีกครึ่งรอบมาตกตรงนี้ การกระจัดนะครับ ให้สนใจจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ลากไป มันเป็นปริมาณเวกเตอร์ถูกไหม ตรงนี้รัศมีเจ็ด ตรงนี้รัศมีเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ แสดงว่าการกระจัดก็คือสิบสี่เมตร มีทิศไปทางขวามือ การกระจัดนะครับ เราเคยเรียนกันมาแล้วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ต้องบอกทั้งขนาดและทิศทางก็คือสิบสี่เมตร ไปทางขวามือ เพราะเขาเริ่มวิ่งจากตรงนี้ โอเคไหมนะ อันนี้ก็ได้โจทย์เรื่องความยาวรอบรูปไปด้วยนะครับ นะ โอเค เอาหน้าจอดำเหรอครับ มาแล้วยังลูก มาแล้วยังมาแล้วยังจอหายดำแล้วยัง จอหายดำแล้วยังนักเรียน ยังดำอยู่เลยเหรอครับ มันเป็นอะไรทำไมหน้าจอดำ มาแล้วยัง เอายังไม่หายจอดำอีกเหรอ?